มีระดับนะพี่นะ
ไม่แพงด้วย
ไม่กิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
คน ลูกค้าอ๋อแก้วสวยเสือครับ
พี่เสือ <laughs> กาแฟพี่เสือแก้วน่ารักมาก
มันเป็นยังไง
วันนี้นะทุกคน ตอนนี้ช่อง Sook Sj ของเรา พามานั่งกินกาแฟริมกวานชิวๆกวานพะเยานี่ถ้าเราห้องหาอย่างมันมีทะเลสาบเจ้า ทะเลสาบเจ้า บรรยากาศ ชิวๆมานั่งพักผ่อนเจ้า อากาศดีเนี่ย ถ้าเป็นหน้าร้อนมันก็น่าจะลมร้อนนี่มันหน้าหนาวแล้วก็มันมีแบบ มีลมของไอน้ำเนาะ เย็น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 สบายท้องฟ้าสวยเจ้า บรรยากาศ แหมปลาส้น บรรยากาศหนาวหนาวเย็นเย็นกำลังดีวันนี้พามากิน กาแฟที่กว๊านพะเยา กวานนี้ก็จะมีคนมานั่ง ชิวๆเราก็จะมานั่งใต้ต้นไม้ตรงนี้ มองกว๊านพะเยา ฟ้าสางที่พะเยา ดีนะสวยเนาะตรงนี้ก็จะมีปลาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูปลา นี่ นี่ นี่นี่นี่ ปลาอย่างหาปลานิลโอ้เยอะขนาดแสดงว่าเพื่อนเอามาปล่อยแล้วมากินโอ้โอ้โอ้ว้าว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  น่าจะลึกนะเนี่ยมันมีแจกกั้นไว้อยู่ห้ามลง ตรงนี้ก็มีป่า มุมพักผ่อนจ้ะ มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ เย็นๆ ไม่มีอะไรก็ขับรถมากินกาแฟ เมื่อกี้เราสั่งกาแฟร้านนี้50 บาทอร่อยมากเข้มข้นดีเหมือนกันร้านนี้ เยอะมาก แอบกว๊านพะเยาคิดถึงหนองตุงเชียงตุงจังเลย ไปเราจะไปเที่ยวเชียงตุงอีกนะคะ เราจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ เย็นช่วงนี้หน้าหนาวแล้วไม่ร้อนเจ้า แอวกวานพะเยากันเจ้า อยู่คนละฝั่ง ขายทุกวันเนาะเจ้า
ครับผม
หน้าสวยแต่ใจเสืออยู่ <laughs> อินดี้อินดี้ นี่กาแฟอเมริกาโน่ร้อนค่ะ ที่กวานพะเยา ดริปเลย ร้อนๆ กาแฟ
อ๋อ
เงียบสงบดี
มันมาบังแดดฮะ
เหมือนฝนจะตก กว๊านพะเยา งามงาม วันนี้ท้องฟ้าสวยอะ เรามากินกาแฟ <laughs> แก้วกาแฟทำมาเพื่ออะไรนะคะถามก่อนเดี๋ยวส่งให้เพื่อน
เพื่อโปรโมท
โปรโมท
พะเยาครับผม
อ๋อเหรอ
I love พะเยาตรงนี้ครับผม I love พะเยาแก้วก็สวยด้วยครับ
I love พะเยา แก้วก็สวยแล้วก็อร่อยด้วย
ครับผม ครับผมวิวด้วยโดยรวมก็โอเคสวยงามครับผม
ไม่แพงด้วย แต่ 50 บาทนะราคาเนี้ย
ครับหรู ครับ มีระดับนะพี่นะเออไม่ใช่กิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ยเออคน
ไม่แพงด้วย เออใช่
ลูกค้าอ๋อแก้วสวยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ลูกค้าขอแก้วกลับบ้านเลย <laughs> เออ
ใช่อ่ะ นี่ก็จะขอกลับบ้านบอกว่า
ที่ลึกกับพี่ไปเจอเอาโชว์ก็ยังได้นะ I love พะเยาตรงเนี้
อ๋ อ I love พะเยา
ย ครับผม
50 บาทด้วยนะ ไม่แพงด้วย
ครับผม
เออแล้วก็ที่สำคัญคือกาแฟอร่อย
ครับผมขอบคุณมากครับ
บรรยากาศก็ดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่มาเลย I love พะเยาเออชอบนะ มาถึงครั้งแรกนี่บอกว่าชอบแก้วกาแฟมาก โอ้เก็บไปได้เนี่ย กินแล้วก็เก็บไว้ได้เนี่ย ชอบมากเลย ชอบไอเดียมากเลย แก้วกาแฟที่นี่น่ารักมาก เนาะสวยดี มีฝาปิดด้วย โอ้โห นี่ไง แม่เสือสาว กี่โมงค่ะกว๊านพะเยากี่โมงคะ กว๊านพะเยาบ่ายโมงปลายเจ้า
บ่ายโมง
บ่ายโมง50
ตามความเป็นจริง
ว้าว คำรามได้เลย เดี๋ยวก็รู้ บอกกินกาแฟแม่เสือสาวนะ หน้าเนื้อใจเสือ เดี๋ยวดูให้ดูนะนี่ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง อร่อยจริง มาพะเยาเนี่ยแนะนำเลยเนี่ย ร้านเนี่ย Tiger Coffee Drink ใช่ไหม I love you ร้านเนี่ยนั่นเนี่ยอร่อยค่ะ แก้วกาแฟก็น่ารัก นี่ไง ร้านตรงนี้ไง
อินดี้อินดี้
แก้วน่ารักมากเลยชอบมากเลย สามารถแบบเป็นรีไซเคิลได้ด้วยนะลุง นี่ทุกคนกินอิ่มแล้ว I love พะเยา ร้านตรงนี้แหละ ร้านจะเป็นแบบนี้ กาแฟระวัง นี่ ไปแล้วอร่อย น่าสวยใจเสือ แก้วน่ารักมากค่ะ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะใครมาพะเยาอย่าลืมนะคะนี่ร้านนี้เปิดทุกวัน
ครับผม ครับผมทุกวันครับผม
มาได้เลยบรรยากาศดี
กาแฟพี่เสือครับผม
กาแฟอะไรนะพี่เสือ
กาแฟพี่เสือครับ
<laughs> กาแฟพี่เสือ แก้วน่ารักมากชอบแก้ว บรรยากาศริมกว๊านพะเยาหรือทะเลสาบ แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเที่ยวสนุกสนุกปูเสื่อมานอนก็ได้ อากาศก็ดี มีหมด พ่อค้าแม่ค้า กุ้งตรงกุ้งเต้นมีหมด กุ้งเต้นก็มี กุ้งเต้นแสงสีมีหมด
เต้นก็เจ้า
ไปก่อนค่ะ โอ้ นี่ขายจี้เลยเนาะ
เจ้า
นี่
เต้นเจ้า
กุ้งเต้น แม่ค้าเดลิเวอรี่ มากว๊านพะเยาต้องกินกุ้งเต้นเนาะ <laughs> กุ้งโคโยตี้